มาดูกันค่ะว่าคลิปนี้จะพาไปดูไปทำอะไรกัน
ฮันแน่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไปโรงเรียนค่ะถูกต้องแล้วค่ะไปโรงเรียนนั่นแหละค่ะก็ไปโรงเรียนปกตินั่นแหละค่ะแต่มันพิเศษกว่าวันอื่นนิดนึงเพราะวันนี้มีทำบุญตักบาตรตอนเช้าค่ะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสถาปนาของโรงเรียนค่ะโรงเรียนก็เลยจับให้มีการทำบุญตักบาตรตอนเช้าค่ะซึ่งจะจับขึ้นทุกปีค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ มาเข้าเรื่องในคลิปดีกว่านะตื่นเช้ามาก็พาเด็กทันส่งไปล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนค่ะแต่ไม่ได้อาบน้ำนะคะเพราะว่าตื่นสายกันก็เลยล้างหน้าอย่างเดียวจับทั้งสองไปแต่งตัวค่ะแต่งตัวเสร็จก็อุ่นกับข้าวค่ะอุ่นกับข้าวของเมื่อวานค่ะก็เป็นข้าวหุงเมื่อวานค่ะจับใส่ตู้เย็นเช้านี้ก็มาถึงก็อุ่นๆให้เด็กกินอย่างเดียวค่ะ
จับ ค่ะ ก็ตามสภาพเลยค่ะอย่างที่เห็นเลยค่ะลูกสาวก็จับมัดผมค่ะลูกชายก็ให้มันกินข้าวค่ะสภาพที่เห็นนั่นสงบนิ่งอย่างนี้ก็คือดูหน้าจออยู่นะคะดูมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะเช้าก่อนไปโรงเรียนก็คือต้องนั่งดูอย่างนี้ค่ะถึงจะนิ่งได้ซึ่งปรับเปลี่ยนไม่ได้แล้วค่ะวันไหนไม่ได้ดูก็คืองอแงร้องไห้ไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมแบบว่าทำตามหน้าที่เราจะมัดผมทำอะไรไม่สะดวกเลยค่ะซึ่งถึงเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีเลยค่ะไอเราที่คิดว่าเดี๋ยวโตขึ้นก็คงจะเปลี่ยนได้ก็รอโตขึ้นอีกนิดนึงค่อยทำความเข้าใจแล้วก็ค่อยปรับเปลี่ยนกันอีกทีเนาะตอนนี้ก็คือแบบ
ส คือพวกเขา ทุก ไอ
เป็นอย่างนี้ทุกเช้าก่อนไปโรงเรียนถ้าเป็นวันปกติเสาร์อาทิตย์เราก็แบบไม่ให้ดูแล้วแบบงงแงกับเรื่องของมันแต่ว่าวันไหนที่ไปโรงเรียนน่ะก็คือ ตอนตื่นเช้ามาใส่เสื้อผ้าเสร็จเตรียมกินข้าวก็คือแบบร้องไห้งอแงจะดูอย่างเดียวไงถ้าไม่ให้ ดูก็คือแบบไม่กินข้าวไม่อะไรสักอย่างเลยทุกคนมาผมเสร็จก็เป็นอันกินข้าวเสร็จพอดีค่ะฉันก็ไปล้างหน้าล้างตาแต่งหน้านิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเอาของของเด็กๆเตรียมขึ้นรบกันค่ะเช้าวันนี้คุณครูนัดก่อน8 โมงนะคะตอนนี้ออกบ้านประมาณ 7:40 แล้วค่ะเป็นวันจันทร์ที่สัมภาระจะเยอะหน่อยนะคะมีทั้งกระเป๋าแล้วก็ที่นอนค่ะที่นอนต้องเอามาซับทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะก็คือเอามาเย็นวันศุกร์เอากลับไปโรงเรียนเช้าวันจันทร์ค่ะมาถึงก็เอาที่นอนของเด็กๆไปเก็บไว้ที่ห้องเรียนค่ะแล้วก็กระเป๋าเนาะเก็บไว้ที่ห้องเรียนค่ะแล้วก็เอาเด็กๆนะคะมานั่งที่เสื่อที่คุณครูได้จัดเรียนให้อย่างนี้นะคะก็เป็นการนั่งรอพระสวดพระท่านให้พรพวกเรากันอยู่ค่ะระหว่างรอเด็กๆก็ทำหน้าที่ค่ะจินตนาการความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นได้เสมอเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับเด็กๆเนาะนั่งรอพระสวดไปส่วนเด็กๆก็สภาพอย่างที่เห็นเลยเลยค่ะพระท่านให้พรเสร็จแล้วก็เป็นการตักบาตรเช้านี้เลยนะคะซึ่งเด็กนักเรียนเยอะมากนะคะแบ่งไปเป็นสองฝั่งค่ะอีกฝั่งอยู่ฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้กับเด็กอนุบาลทางนี้นะคะระหว่างรอพระท่านเดินวนมาเด็กๆก็สร้างตึกสร้างบ้านรอพระท่านอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ไม่ให้สั้นก็คือวิ่นวุ่นกันตรงนี้เลยนะคะ น้องยังเป็นเด็กอนุบาลอยู่นะคะ ที่ใส่ชุดสีฟ้าอย่างนี้ก็คืออนุบาลหมดเลยนะคะ แต่ถ้าใส่อะไรนะ ชุดประถมก็จะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ก็จะแบบเรียบร้อยขึ้นแล้วเนาะ พระท่านเดินมาถึงพวกเราก็ทำบุญตักบาตรกันอย่างที่เห็นอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าของกัจจันกับก็ฮันไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าแม่ไม่ว่างค่ะ เด็กท่านส่งก็ทำไม่เป็นแม่ก็คือแบบต้องสอนไง ก็เลยไม่มีคนถ่ายให้ดูนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เด็กก็คนไหนถ้าเสร็จแล้วก็เดินไปที่ห้องเลยนะ น้องโกฮันของเราก็เดินไปที่ห้องแล้วค่ะ ก็ไปถึงที่ห้องถอดรองเท้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งรอเพื่อนๆอยู่ในห้องนะคะ อันนี้น้องโกฮันของเราอยู่อนุบาล 1 นะคะ ส่วนลูกสาวที่อยู่อนุบาล 3 เกโตแล้วเนาะ ก็เลยให้เกวิ่งไปที่ห้องของเกคนเดียวแล้วนะคะ ส่วนลูกชายก็อนุบาล 1 ก็ค่อนข้างที่แบบว่าเราต้องใส่ใจนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเดินผิดห้องหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ส่งลูกชายเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ มารับลูกสาวคนเล็กไว้ที่ฝากไว้กับคุณพ่อของเขาที่ห้องทำงานนะ
รับเสร็จแล้วขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ